มื้อนี้มีโอกาสพาพี่น้องมารับชมสวนบักขามครับผม ครับก็หลังจากที่ ผมบ่ได้ออกมาเกือบเดือนนึงก็ ออกมาเบิ่งรอบนี้ก็อู้ ทรงบักขามสูงขึ้นหลายครับมื้อนี้ก็ยังพอมีเวลาก็เลย เดี๋ยวสิตัดหญ้าแล้วก็ปลูกต้นบักขามทดแทนต้นที่มันตาย สูงขึ้นหลายครับ หลังจากใส่ปุ๋ย เร่งโตเข้าไป แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ครับ ปุ๋ยคอก ครับ แทงยอด สูงขึ้นหลายครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ นะครับ อายุ2 ปี ปลูกได้2 ปีแล้วประมาณเอวแล้วครับพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ด เล่นๆช่วงได้ปีนึงว่าสิปล่อยถิ่มนะครับ ว่าสิไถถิ่มเพราะมันแล้ง สูงครับ ก็ถือว่าได้ผลอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไปนี่ได้ ฝนตกมาโห้ยให้พอดีครับ แตกกิ่งแตกก้านออกมา แต่มีฮอยแมงมากินอยู่ครับฮอยแมงเจาะใบอยู่ เดี๋ยวผมต้องเอายามา เดี๋ยวจะเอาน้ำหมักมาพ่นใบครับผม ก็สำหรับ พี่ๆน้องๆที่ปลูก มะขามเปรี้ยวยักษ์ก็ ขอความรู้ขอคำแนะนำหน่อยเด้อครับ วิธีแก้แมงกินใบครับ ก็รู้สึกว่ามันสีเหลืองอยู่ครับช่วงนี้ ครับต้นนี้เหลือง ใบก็อยากออกเหลืองครับ น่าจะขาดปุ๋ยได้ครับหญ้ากระท่วมครับ ก็บ่ได้มีแค่บักขามครับผม อินทผลัมก็มีอยู่ 4-5 ต้นครับปลูกถิ่มเอาไว้ ก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นอยู่ครับ โอ้แต่ต้นนี้หญ้าท่วมเลย นี่ครับอินทผลัมก็หญ้าขึ้นเนื้อนท่วมเหมือนหญ้าก็หลายครับเพราะว่าบ่ได้ใช้สารเคมีคุมหญ้าครับนี่ครับตามธรรมชาติครับ บางต้นมันก็สิ บ่ค่อยสูงเด้สองต้นนี่ผมปลูกเสริม ติดแล้วครับ ปลูกเสริมได้2 เดือนนะครับติดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิตัดหญ้า ออก นะครับหญ้าขึ้นท่วมเบิดครับ หญ้าขึ้นหญ้าหลายครับผมนี่ครับต้นนี้ยังท่วมเลยครับ เดี๋ยวเป็นยังไงก็มารับชมกันครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว เตรียมเครื่องตัดหญ้าสักครู่ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันว่า ปีที่แล้วนะผมเอาฟางโปะ ใต้โคนมะขามไว้นะครับเนาะ ตกมาปีนี้ฟางมันเน่า กลายเป็นปุ๋ยครับ ดินร่วนดีขนาดนะครับ ดินร่วนดินดำแล้วก็ซุ่ม นี่ครับฟางเศษฟางยังมีอยู่ ผมคิดว่าการที่ เราตัดหญ้าแล้วเราเอาปูไว้ข้างๆนี่ก็จะเป็นการคุ้ม หญ้าพร้อมได้ปุ๋ยพร้อมครับ เดี๋ยวพอมันแห้งเลยจะเคลียร์ขยับเข้าไปหาโคนมะขามอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ มันก็บ่แห้งดีเนาะ ให้มันทับถมไปข้างๆก่อน รู้สึกว่า กับ กลายเป็นปุ๋ยอีกแบบนึงครับคุ้มหญ้าได้พร้อม หญ้ามันสูงครับ ผมพลาดเองนะปล่อยไปโดน พอปล่อยไปโดนหญ้าสูงก็เริ่มตัดหญ้าครับ ฮ้อนแต่ว่ามันก็ ภูมิใจเนาะครับเนาะเฮ็ดสวนเจ้าของ มีเวลาก็เฮ็ดไปเรื่อยครับผม ครับสังเกตเบิ่ง ครับ โคนมะขามนี่สิบ่มีหญ้าเลยครับ มีแต่อยู่รอบนอกเพราะว่า มันเข้าไปบ่ได้นะครับมันเป็นฟางเน่า ปกคลุมดินอยู่ครับ ครับก็ เดี๋ยวสิปลูกมะขามเพิ่มอีกจักต้นครับแทนต้นที่มันตาย นี่ก็เป็นอินทผลัม ที่ปลูกเอาไว้ครับ2 ปีคือกันปลูกพร้อมกันกับ ขามเปรี้ยวยักษ์นี่แหละครับ ว่า ก็คือสิได้เก็บลูก สำหรับมะขามเปรี้ยว แต่อินทผลัมนี่ก็ยังบ่รู้ครับ ลองผิดลองถูกก็ปลูกเล่นๆไปครับผม ใส่ปุ๋ย บ่รู้ว่าสิเป็น ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ มีอยู่1 2 3 4มีอยู่6ต้น ครับ ตอนนี้ก็ ตัดหญ้าได้มาประมาณ 60% แล้วครับ สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ ครับ มีเวลาก็มาตัดเรื่อยๆเนาะครับเนาะ แล้วมื้อนี้ตัดแล้วก็สิใส่ปุ๋ยแล้วก็ปลูกเพิ่มอีก2ต้นครับ ได้มาเพิ่มอีก2ต้น ก็สิ ตัดไปจนสุดพู้นละครับพู้นต้นไม้ต้นใหญ่ๆพู้น ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ